ดูโจทย์ข้อนี้กันนักเรียนจ๋ามันเป็น part ของเรื่องของรูปแรเงา ซึ่งโจทย์ก็ไม่ได้ต้องการหรอกนะว่าพื้นที่แรเงามีค่าเท่าไหร่แต่ให้เราโชว์ไอเดียการคิดแนวสอบเข้าม.1 ข้อนี้ค่อนข้างง่าย แต่ต้องมองให้ออกแค่นั้นเองนะโจทย์บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส PQRS มีความยาวด้านละ4เซนติเมตรเอาจัตุรัสยาวด้านละ4นักเรียนนะด้านนี้ยาว4ด้านนี้ก็ยาว4ถ้า P เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้เลย พื้นที่10ตารางเซนติเมตรพื้นที่10ในนี้คือพื้นที่ไหนพื้นที่ของรูปวงกลมนี้วงกลมนี้นะเรียนจ๋านี่ วงกลมนี้คือ10นึกออกไหมวงกลมนี้คือ10เนี่ย10ตารางเซนติเมตรอ่ะนะถ้าตัวเลือกต่อไปนี้ข้อใดนะเป็นตัวเลือกที่แสดงวิธีทำในการหาส่วนพื้นที่แรเงาได้ถูกต้องโอ้เห็นได้ชัดเจนไอเนี้ยถ้าเกิดว่าครูทำการแบ่งรูปวงกลมนี้ออกเป็น4ส่วนแสดงว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันคิดเป็น1ใน4มันคิดเป็น1ใน4ของพื้นที่ทั้งหมดถูกไหมลูกนั่นหมายความว่าหนูก็แค่ทำการนำพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสอันใหญ่เลยนะจัตุรัสอันใหญ่เลยใหญ่เลยซึ่งมันเกิดจากการเอา4คูณ4นั่นเองนี่คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหญ่เลยก็คือ4คูณ4ลบออกจากอะไรพื้นที่เสี้ยวหรือครูเรียกว่าเป็นเสี้ยวขนมปังแซนด์วิชเนี่ยตรงเนี้ย ลบมันออกไปถูกไหมลูกเนี่ยฮะลบมันออกไปซะโอ้ลบออกไปซะเนี่ยออกจากพื้นที่นะตรงเนี้ยครูเรียกว่าพื้นที่แซนด์วิชเนี่ยแซนด์วิชเขียนไงวะไม่รู้ช่างมัน <laughs> นะลบออกจากพื้นที่สีฟ้าเสี้ยวหนึ่งตรงนี้แล้วกันนี่ตรงนี้มีค่าเท่าไหร่ทั้งหมดมันคือ10ตารางแบ่งขนมปังแซนด์วิชตรงนี้ออกเป็น4ส่วนถูกไหมลูกดังนั้นก็คือ1ใน4ของ10มันเองเห็นไหมฮะดังนั้นก็เลยออกมาเป็นพื้นที่แรเงาที่โจทย์ต้องการหาพื้นที่แรเงาเลยมีค่าเท่ากับเอา4คูณ4ตั้ง4คูณ4ตั้งแล้วหนูก็ลบออกจากเศษ1ส่วน4คูณกับ10มันเองฮะทันไหมฮะไปดูซิมีไหมมีไหมตอบช้อยข้อที่1นั่นเองฮะเพราะ4คูณ4มีจริงๆลบออกจาก1ส่วน4คูณ10จบเรียบร้อยตอบช้อยข้อที่1นั่นเองเสร็จฮะ หลายคนบอกครูเจ๊ข้อ2ไม่ได้หรอมันก็เหมือนกันนะไม่ได้ลูกการลบกันไม่มีสมบัติการสลับที่ดังนั้นหนูอย่าโรคจิตเอาตัวน้อยมาลบตัวมากนะลูกพื้นที่ติดลบไม่มีนะฮะดังนั้นข้อนี้ตอบช้อยข้อที่1นั่นเองฮะเรียบร้อย